เจริญพรศรัทธาสาธุชน ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระครูอินทวุฒิคุณ เจ้าอาวาสวัดบ้านก๋าง ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ได้มีโอกาสมาอู้เอ่ยกับท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นอาตมาภาพก็ขอยกพุทธภาษิตเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ ซึ่งแปลว่าการได้กำเนิดเกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะ มวลสัตว์โลกที่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้มีประเภทเป็นต่างๆ ช้างม้าวัวควายเป็ดไก่หมูหมาเป็นต้น เพราะฉะนั้นการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยจึงเป็นลาภอันประเสริฐ ถือว่าเป็นบุญ ถึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีหลักธรรมคำสอนทางศาสนาที่เราศึกษาเล่าเรียน จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจและนำไปประพฤติปฏิบัติได้ จังหวัดลำพูน อำเภอลี้ได้ครองอันดับของประเทศ เป็นสถิติที่ บอกบ่น่าจะภาคภูมิใจเท่าที่ควร นั่นคือการทำลายชีวิตตัวเอง และคือสถิติการฆ่าตัวตายมีเป็นระดับต้นของประเทศไทย ซึ่งจะมาจากสาเหตุใดก็ตาม ทางครอบครัว ทางสังคม ภาวะจิตใจ สิ่งแวดล้อมจะใดก็ตาม วันนี้หลวงพ่อก็จะขอมาอู้เอิ้นบอกกล่าวทำความเข้าใจกับศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายว่า คนลี้เฮาบ่ได้ทอดทิ้งกั๋น ได้ช่วยเหลือสงเคราะห์อัคคีภัย ไฟไหม้ อุทกภัย ภัยน้ำท่วม ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกั๋นมาโดยตลอด ในเข้าลักษณะคนลี้ไม่ทอดทิ้งกัน ในขณะเดียวกัน เรื่องการฆ่าตัวตายนั้น ในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นบาป เพราะดังได้กล่าวมาว่าการจะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยาก ถ้าเฮาได้ทำลายชีวิตตัวเองลง ถือว่าเป็นตัดต้นรากแห่งความเป็นผู้มีโชคดี เริ่มต้นใหม่ในการที่จะต้องอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เพราะว่าไป ตัดรอนสิ่งที่เป็นบุญเป็นวาสนา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทุกภาคส่วนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะช่วยกันปกป้องคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลานหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์จะต้องมาช่วยกันรณรงค์ในเรื่องนี้อย่างจริงจังที่ผ่านมาเรามีโครงการบิณฑบาตตั้งตู้บริจาคความทุกข์เป็นต้น แต่ว่าผลออกมาก็บ่ดีเท่าที่ควรน่าพึงพอใจเท่าที่ควรเพราะมีสถิติเพิ่มขึ้นยิ่งในปัจจุบันภาวะการในปัจจุบันนี้แท้จริงแล้วคนในกลุ่มนั้นหรือว่าเป็นกลุ่มที่ บอบบางหรือกลุ่มใดก็แล้วแต่ที่ได้อู้ได้เอ่ยในขณะนี้เขาเหล่านั้นอาจจะไม่มีโอกาสได้ฟังแต่เราท่านทั้งหลายที่ได้รับรู้รับฟังอยู่ขณะนี้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนเฮาก็สมควรที่จะช่วยกันดูแลลูกเต้าเหล่าหลานคนใกล้ชิดครอบครัวให้มีความอบอุ่น คอยสังเกตคือดูแลใจใส่ก็ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเราจะต้อง มีเมตตาฮักเหมือนลูกเหมือนหลานมีอย่างผิดสังเกตก็คงจะต้องช่วยกันดูแลแนะนำคือกำลังใจกำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด การฮืออย่างอื่นเนี่ยฮืออภัยฮือกำลังใจเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยจรรโลงสิ่งที่ดีงามไว้เอาถ้ามีความจริงใจมีความฮักเหมือนลูกเหมือนหลานก็จะแนะนำบอกกล่าวคือแสงสว่างคือความคิดที่จะไปในทางบวกอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย สังคมรอบข้างเราอยู่ได้เทศบาลตำบลลี้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพราะว่ากลุ่มอสม.พระเจ้าพระสงฆ์ก็ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้จึงได้ร่วมกันรณรงค์เพื่อให้สถิติการฆ่าตัวตายพยานเราท่านทั้งหลายได้รับรู้ทราบในสิ่งนี้แล้วก็ขอความร่วมมือ ได้ช่วยเหลือกันในการที่จะแนะนำบอกกล่าวให้กำลังใจคอยที่จะ บัดซ้ำเติมบุคคลที่รอบข้างที่เขาสังเกตก็จะอ่านได้ว่าอาจจะอยู่ในภาวะซึมเศร้าเขาก็จะคอยสังเกตให้กำลังใจการกระทำอย่างนี้ก็ต้องทำด้วยความจริงใจเหมือนกับลูกกับหลานสุดท้ายนี้เทศบาลตำบลลี้ได้จัดทำแบบประเมินสุขภาพจิตที่ชื่อว่า HUB FUNG ท่านสามารถเข้าลิงก์ไปเข้า QR code ได้ตามลิงก์ที่เทศบาลตำบลลี้ได้จัดทำไว้แล้วก็ขอความปรารถนาดีของเทศบาลตำบลลี้ก็ดีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนทุกภาคส่วนขอเป็นพระรานิสงส์คือบังเกิดขึ้นในชุมชนเฮาต่อไปก็ขอเจริญพร